เราก็ขออนุโมทนา ใน บุญที่ท่านพโยคาวจร ได้เจริญกรรมฐานได้ทำหน้าที่ ได้ปฏิบัติศาสนกิจ <coughs> ซึ่งไม่ว่าพระก็ดีญาติโยมก็ดีชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุญ เพราะคนที่ไม่มีบุญเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะมา ได้สนอง ศาสนกิจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโบราณอาจารย์ ท่านตรัสไว้ว่า ศาสนังปุญญวันตสะปุญญวันตาวะละภเล นัปปะปุญญากหรจิปัคขหิตุมวิสยาธรรมว่า บุคคลที่มีบุญเท่านั้นที่จะมีโอกาส มาช่วยสนับสนุน ในเรื่องของพระพุทธศาสนากิจการทางพุทธศาสนา บุคคลที่ไม่มีบุญถึงแม้ว่า มีข้าวของทรัพย์สมบัติจะเกื้อกูลได้แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามา ทำศาสนกิจช่วยบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจว่า เราทั้งหลายได้เป็นผู้มีบุญจริงๆเนาะ แต่มีบุญจริงๆเพราะว่าศาสนาขององค์สมเด็จพ่อ ปณิธานใหญ่ของท่าน ตั้งแต่เริ่มสร้างบารมี ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ตั้งปณิธานว่าจะขนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในวัฏจักรเนี่ย ให้ออกไปจากวัฏจักร คือให้ถึงพระนิพพาน นี่เป็นจุดประสงค์ใหญ่ นะตั้งแต่เริ่ม ตั้งต้นที่จะ ปรารถนาโพธิญาณพอเห็นความทุกข์ยากของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ ตอนที่จะได้รับพุทธพยากรณ์วันนั้นน่ะถ้าท่านต้องการจะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็สำเร็จได้ในวันนั้น เพราะไม่มีอะไรที่จะขั้นท่านได้ แต่ท่านคิดว่าไง คนเช่นเราซึ่งเป็นบุรุษอาชาไนยเนี่ย จะไปสู่พระนิพพานโดยคนเดียวเนี่ย ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นเราจะพาสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไปสู่พระนิพพานข้ามพ้นจากวัฏจักรเนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เป็นอยู่แล้วนี่ ฉะนั้นท่านก็ยอมเสียสละที่จะ สร้างบำเพ็ญบารมีในวัฏจักรนี้ ได้รับความลำบากมาก อย่างที่ท่านมหาพุทธโฆษาจารย์ว่าอติทุกขลานี้ การที่สร้างบารมีเนี่ยเป็นของยากลำบากมาก ท่านต้องทนทุกข์อยู่ในวัฏจักรเนี่ยจุดมุ่ง อาศัยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ท่านก็บำเพ็ญโดยไม่ย่อท้อไม่บ่น มุ่งอย่างเดียวก็ขอให้ได้มาซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณจะลำบากยากแค่ไหนก็ไม่ท้อถอยท่านบอกว่า มีอุปมาเหมือนหนึ่งว่า ถ้า เขาบอกว่าถ้าสามารถ ว่ายข้ามมหาสมุทร จากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นแล้วเนี่ย ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ยอมสละ หรือว่าสามารถเดิน หลุมถ่านไฟ นะ ที่มีไฟลุกโชนเนี่ย จากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถสำเร็จพระพุทธเจ้าได้ท่านก็ยอม เนี่ยเราจะเห็นว่า ท่านไม่กลัวอะไรทั้งนั้นพยายามต่อสู้ ฉะนั้นเราได้มาทำ เพื่อส่งเสริมพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพ่อเนี่ย คณะว่าเราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีบุญมาก แล้วก็ปณิธานอันเนี้ย องค์สมเด็จพ่อท่านก็บอกว่า ก่อนที่จะปรินิพพาน เนาะ ก่อนที่จะปรินิพพาน ท่านเดินทางไปสู่ กรุงกุสินาราแต่ยังไม่ถึงกรุงกุสินาราพระองค์ท่านก็ได้พักอยู่ที่บ้านโกติคามนะพระองค์ท่านก็ในคืนนั้น ได้ทรงเทศโปรด พระภิกษุก็ดี ญาติโยมทั้งหลายก็ดีที่บ้านโกติคามว่าจตุนังอริยสัจจานังยถาภูตังอทัสสนา สังสิตังทีฆมัทนังตาสุตาสเววะชาติสูเนี่ยท่านบอกว่า เพราะเราและเธอทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้จักอริยสัจจะสี่ตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราและเธอทั้งหลายเนี่ย ต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี่เกิดแล้วเกิดอีกเป็นแล้วเป็นอีก เมื่อเรามีการเกิดอยู่การเก็บการแก่การเจ็บการตายก็ต้องมี แต่ถ้าเราไม่มีการเกิดแล้วความเป็นอะไรอะไรก็หมดสภาพไป เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตอนนั้นฉะนั้นตอนนี้เราได้มา สานปณิธาน ทำปณิธานของพระองค์ท่าน นะ โดยเราที่มาฝึกอบรมตัวเองก่อน ให้เป็นผู้ถึงฝั่ง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยช่วยเหลือ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราสามารถจะช่วยได้ตามกำลังความสามารถคือทำหน้าที่อย่างที่ได้บอกท่านได้ไว้กลางคืนแล้วเนาะ อันนี้ก็ขออนุโมทนา ทั้งพระทั้งญาติโยมที่ช่วยสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติได้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีอย่างที่ท่าน ประธานองค์การคือพลตำรวจตรี นรวัฒน์รัชภาคซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมของ ยุวพุทธเนาะเป็นนายกและเป็นเจ้าของโครงการนี้ และท่านได้กล่าว บอกว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็ดีผู้ที่ช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยที่จะให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ มีแต่พระมาวิปัสสนาจารย์มา อย่างเดียวไม่มีผู้ปฏิบัติ ก็โครงการนี้ก็สำเร็จไม่ได้ มีแต่พระที่จะมาปฏิบัติแต่ไม่มีผู้สอน โครงการนี้ก็สำเร็จไม่ได้ และมีพระวิปัสสนาจารย์มีอาจารย์สอนแต่ว่าไม่มีอาหารจะฉันญาติโยมไม่ส่งเสริมมันก็ไปไม่ได้เนาะฉะนั้นนี้ พบพร้อมทุกอย่างทั้งพระวิปัสสนาจารย์ทั้งที่อะไรพระที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมและทางญาติโยมก็ให้ความสนับสนุนเมื่อสิ่งเหล่านี้พร้อมมูลกันแล้ว ความสำเร็จในของโครงการก็ปรากฏขึ้นเป็นประจักษ์อย่างที่ท่านทั้งหลาย ได้รู้ได้เห็นนี้ ฉะนั้นในการต่อไปพระวิปัสสนาอาจารย์เรา <coughs> พระที่พระโยคาวจรเราที่ได้รับการประพฤติปฏิบัติ ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีได้รับสัมปสาธนี ใบประกาศนี้ก็ดีท่านก็จะไม่คิดว่า ท่านจบแล้วไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าโอ้ได้รับใบประกาศจากยุวพุทธแล้วฉันสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ใช่เนาะ อันนี้เป็นเครื่องแสดงว่าท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วเราก็พิจารณาว่าเรายังมีอยู่ไหม เมื่อเรายังมีอยู่ อกุศลยังมีอยู่ตราบใดเราก็จะไม่ประมาทตราบนั้นเราก็ช่วยกันช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายทุกๆท่านเนาะ ท้ายที่สุดก็ขออ้างองคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก มีความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระบรมธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นพร้อมอำนาจของสัมมาเทวดา และบุญกุศลที่ท่านพระสงฆ์ทั้งหลาย ได้เข้าปฏิบัติก็ดีญาติโยมทั้งหลายได้สนับสนุนโครงการก็ดีขอบุญกุศลนั้นจงรวมกันเป็นตบะเตชะบันดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเจริญสุขด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนทานสมบัติ ความคิดความนึกอันใดที่เป็นไปในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควร ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนก็ขอความคิดความนึกการกระทำนั้นๆจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ